โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กันใน TFT Space อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมเล่น Double Up กับคุณตะวัน แล้วผมเล่นเป็น comp โคโบโกะแบกนะครับ เป็น augment Lucky Pal นะ ซึ่งมาคู่กับ augment ของกากันทวนด้วย ผมเลยใส่ 3 ไททันไปอย่างที่เห็นกันในตอนนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นแค่คอนเทนต์เฉยๆนะ แต่จริงๆผมก็ต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่า3ไททันมันไม่ได้เก่งนะครับ อันนี้แค่ลองๆเฉยๆแต่เป็นโคโบโกะยักษ์ไง โอเค ก็คลิปนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเชิญไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม เปิดมาที่เลือก augment นะครับ ตอนนี้ก็ลองเลือก augment ดูว่าจะมีอะไรนะก็ลอง roll ดูนะครับ ได้เป็น Lucky Pal ไง แล้วคุณตะวันเขาบอกว่าเขามีโคโบโกะ2ดาวอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็น่าจะคุยกับเขาแล้วว่าอ่ะมารอบนี้เดี๋ยวผมเล่นเองนะครับ Lucky Pal นะ ผมก็เลือกมาเลยนะครับ แล้วให้คุณตะวันเขาส่งโคโบโกะ2ดาวมาให้ แล้วเราก็จะมีโคโบโกะ6ตัวเรียบร้อยนะครับคราวนี้แค่ 3 ตัวเอง นิดเดียวนะครับ ก็จะทำโคโบโกะ3ดาวได้ แล้วก็ให้มันแบกไปเลยนะครับยาวๆเลย ปั๊มเงินได้โคตรเยอะนะครับสำหรับโคโบโกะตัวนี้นะ กับ augment Lucky Pal นะครับ มันได้ตังค์โคตรเยอะเลยเว้ยพอมันสังหารได้อะมัน last shot ได้มันก็จะแจก 1 บาทนะครับทำให้ผมรวยจัดๆเลยอะต้นเกมนะครับ ในรอบเลือกไอเทมนี้ผมก็หยิบมาเป็นเกราะนะครับ เพราะว่าจะเอาไปทำเป็นไอไททันให้โคโบโกะนะ ที่ผมคิดไว้ก็คือผมจะทำเป็นไททัน Bloodthirst แล้วก็ Warmog ให้โคโบโกะนะครับ3ชิ้นนี้เลยก็สแลมเป็นไททันไปก่อนนะครับโคโบโกะเราไม่มีของก็ไม่เก่งนะตอนนี้ อันนี้ได้ของมามันก็น่าจะเก่งขึ้นนะครับ ได้ไททันมาชิ้นหนึ่งแล้วเหลือแค่ Bloodthirst กับ Warmog นะครับ ตอนนี้ก็ตั้งบอร์ดเป็นวิเซอร์ไปนะ ผมยังไม่ได้อัพเวลนะครับ เพราะว่ากะจะไป hyper roll ช่วง3-1นะครับ แต่ว่าผมขาดโคโบโกะแค่ตัวเดียวเองนะ ตอนนี้นะครับมันออกมาใน shop ผม 2 ตัวเลย ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้อง roll หาเลย มันน่าจะ 3 ดาวโดยธรรมชาติให้เลยมั้งเนี่ย <laughs> โอเคนะ ตอนนี้ก็ชิวๆนะครับ ในรอบตี creep เนี่ยผมก็ลุ้นอยู่ตอนนั้นว่าไอ้โคโบโกะมันจะแพ้ creep หรือเปล่าวะ <laughs> แต่ก็ชนะนะครับโอเค อันนี้ได้ของมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วโคโบโกะออกมาแล้วนะครับ ผมไม่ได้ roll เลยนะ3ดาวแบบธรรมชาติเลย ถือว่าเป็นอะไรค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็อัพเวลไปเลยนะ น่าจะขึ้นเวล6ไปเลยนะครับ แล้วก็ลงเป็นตัวแบกไปนะ เพราะว่าผมพยายาม save เลือดนะครับทำ strong board นะครับตอนนี้ นี่ก็หาตัวลงไปก่อน ลงเป็นเคสลินนะครับ ได้เป็นโกสลี่นะ อีกตัวหนึ่งผมน่าจะลงเป็นไอตีโมหรือเปล่า เพราะว่าผม คิดอยู่ว่าลงอะไรมันจะ Impact มากสุดวะหรือไม่ก็ซื้ออามูมูมาลงนะครับ ใช่ไหมโอเคซื้ออามูมูมาลงนะแล้วก็ขายตีโมทิ้งไปนะครับบอร์ดเราก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ไปก่อนนะครับสำหรับตอนนี้นะ ในรอบเลือก augment นี้ก็หานะครับว่ามีอะไรที่มันค่อนข้างจะเข้ากับบอร์ดเราได้บ้างนะตาบอร์ดเราก็จะเป็นประมาณนั้นเลยที่ผม mark ไว้นะแล้วเจอเป็น augment การกันทวนนะครับอันนี้ผมก็น่าจะหยิบมาเลยเป็นโคโบโกะ2ไททันนะครับ <laughs> ตัวใหญ่ๆแน่นอนนะก็รีบเก็บแล้วก็เอามาใส่ให้โคโบโกะนะครับอันนี้ก็ได้เป็นเคสลินไม่ใช่เคสลินพูดผิดนะครับขออภัยเป็นไอริเวนอ่ะได้ริเวนมาเพิ่มนะครับเป็นตัว bruiser นะนี่ผมก็ตั้งบอร์ดไปเท่าที่ shop มันจะมีให้นะครับได้เป็น3 bruiser นะขาด bruiser อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น4นะครับโคโบโกะเราจะได้เก่งขึ้นนั่นเองนี่ผมขาดของดูดเลือดให้โคโบโกะนะครับตอนนี้โอเคเป็นตั้งบอร์ด story ไปก่อนนะอันนั้นจะเลือกเป็นเคลสีแดงมานะครับให้ตีเร็วนะผมน่าจะเอาโคโบโกะมายืนรับ damage ตีเร็วด้วยนะครับเพราะว่ากว่ามันจะตีนี่ช้าเหลือเกินนะไอโคโบโกะตัวนี้นะครับโอเคก็ตั้งบอร์ดแบบนี้ไปนะตอนนี้แล้วก็อัพเวลไปเรื่อยครับไปเวล9เวล10เลยเพราะว่าเราได้โคโบโกะมาแบกนะครับ3ดาวน่าจะแบกได้อยู่นั่นเอง ในช่วงเลือก item นี้ผมก็น่าจะหยิบมาเป็นเกาะนะครับเอ้ยเป็นธนูนะครับเพราะว่าผมได้เกาะมาฟรี1ชิ้นนะ ผมก็ได้เอาธนูมาก็ได้เป็น3ไททันเลยได้ content ละโคโบโกะ3ไททันนะครับ <laughs> ตัวโคตรใหญ่เฮียแล้วมี augment กับกันทวนด้วยนะโคโบโกะยักษ์นะครับตอนนี้อันนี้ก็ในช่วงส่ง item ให้เพื่อนนะครับอันนี้เขาก็ให้คุณตะวันเลือกนะว่าจะเอาอะไรนะคุณตะวันเขาน่าจะเอาเป็น component หรือเปล่าหรือว่าเอาเป็น Thief's Glove อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันอันนี้เขาน่าจะเลือกอยู่ครับเอาอะไรดีโอเคหยิบเป็น component ไปนะครับ component อ่ะลิ้นพันซะแล้ว component โอเคแล้วผมได้เป็น encounter ของมอไฟมาด้วยนะครับมันทำให้เอาตัวละครมาวางใน bench มันจะเด้งของออกให้นะครับอันนี้ก็ดีเลยแล้วผมก็ slam เป็นไททันไปเลยตอนนี้ผมก็มี3ไททันเรียบร้อยแล้วโคโบโกะยักษ์นะครับเดี๋ยวรอดูได้เลยนะตอนนี้ <laughs> เราเจอเป็นออนใน shop นะครับก็หยิบเป็นออนไปลงก่อนนะมีอะไรก็เล่นไปตามที่มีนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ roll ยังไม่ได้อะไรนะอันนี้ก็ผมน่าจะ position ใหม่แล้วเอาโคโบโกะไปไว้ข้างหน้านะครับให้มันได้รับ damage ก่อนเพื่อนนะครับไททันมันจะได้ stack ได้เร็วๆนั่นเองนะครับตอนนี้นะ ก็เจอเป็นคนเล่นคล้ายๆกันนะครับแต่ของเขาเป็นเนโกะแบกนะแล้วแพ้ไปด้วยนะครับเพราะว่าโคบุโกะเราไม่มีดูดเลือดนะครับก็แพ้ไปนะอันนี้ก็ช่วง stage 4ละอันนี้ผมก็น่าจะขึ้น8เลยนะครับไปหาเป็นตัว bruiser มาลงนะครับเพราะว่าผมจะตั้งบอร์ดเป็น6 bruiser นั่นเองได้เป็นไซรัสมานะครับโลหะนะครับกะหากาลิโอด้วยนะเพราะว่าจะเป็น6 bruiser ได้แล้วนะครับตอนนี้โอเคอันนี้ผมก็ roll ต่อครับ roll ต่อไปอ๋อนี่ผมไม่ได้เล่นนะครับโอเค roll เจอไหมเจอกาลิโอไหม พยายามไม่ให้ roll หมดตัวนะครับเพราะว่าเราจะ econ พังนะอันนี้ผมก็ได้เป็น6 bruiser นะครับยังไม่เจอกาลิโอก็เลยเอาเป็นทำเค้นลงไปก่อนนั่นเองครับตอนนี้โอเคให้โคบุโกะแบกไปก่อนนะ3ไททันนะครับโคบุโกะยักษ์ไอ้ตัวเริ่มเลย ในช่วงเลือก augment ชิ้นสุดท้ายนี่ผมก็อยากได้เป็น combat แล้วนะเพราะว่าโคโบโกะเราให้มันเก่งขึ้นนั่นเองจะทำให้โคโบโกะเราเก่งขึ้นพูดแบบนี้ <laughs> ก็ลอง roll หาดูครับเผื่อมีอะไรน่าสนใจ roll ไปยังไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่เป็นไอ้นี่นะครับ augment ของ Trickshot นะมันจะทำให้ตัว Trickshot เก่งขึ้นอันนี้ผมก็คิดอยู่ว่าผมมีไคสะอยู่ใน shop เอ้ยใน shop อะไรล่ะในบอร์ดอยู่ด้วยนะครับก็น่าจะเล่นเป็น augment ชิ้นแรกดีหรือเปล่าให้ไคสะแบกแทนนะครับตอนแรกผม plan ไว้ว่าจะไปเล่นเป็นไอ้นี่ไปเล่นเป็นไอลิเลียนะครับแต่ว่าได้ไคสะมา2ตัวด้วยครับระหว่าง roll เนี่ยผมก็เลยเลือกมานะครับอันนี้ก็ไซรัส2ดาวเรียบร้อยแล้วแต่โคโบโกะผมยังไม่มีของดูดเลือดเลยว่ะ <laughs> โอเคก็ roll ต่อนะผมพยายามหากาลิโอให้ได้นะไม่รู้จะเจอหรือเปล่าเจอเรียบร้อยแล้วนะครับจะเจอเป็นไซรัสเพิ่มมาด้วยเกมนี้คุณคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะว่าผมทำไซรัสได้3ดาวด้วยนะครับเดี๋ยวระหว่างทางที่ผมทำ3ดาวน่าจะเป็นยังไงมันก็ไม่ได้ยากหรอกครับก็ให้คุณตะวันช่วยเก็บนั่นเองนะครับ ในช่วงแล้ว item นี้ผมก็หยิบมาเป็น Tear นะครับเพราะว่าผมจะไปทำเป็น HOJ ให้โคโบโกะเรานะโคโบโกะเรามันไม่มีดูดเลือดนะครับมันตายง่ายไปหน่อยนะก็เลยหยิบ Tear มานะครับผม มีหมัดอยู่แล้วไงก็ทำเป็น HOJ ได้นะครับก็น่าจะสแลมไปเลยนะโอเคผมน่าจะถอดของจากโคโบโกะออกแล้วนะครับ3ไททันนี่น่าจะ content เกินไปนะ โอเคก็ใส่ไปนะครับ น่าจะใส่แค่2ไททันนะ แล้วก็เอาหมัดออกมาจากไคสะนะครับทำเป็น HOJ ก่อนนั่นเองนะ โอเคก็ slam ไป ส่วนไททันอีกอันหนึ่งผมก็เอาไปใส่ให้ไซรัสนะครับ ได้ IN Counter ของมอไฟมาค่อนข้างดีนะ มันจะถอดของง่ายนะครับ มันทำให้เราเฟกอะไรได้หลายอย่างดีนะ นี่ผมค่อนข้างชอบนะครับ อันนี้ก็หน้าตาบอร์ดเป็นประมาณนี้ อันนี้ผมน่าจะเก็บตังค์ขึ้น9แล้วหรือเปล่านะครับ ไป roll หาไซรัส3ดาวดีกว่า โอเค ก็ไม่ได้น่าจะ roll อะไรเพิ่มเติมแล้ว แต่มันมีคนเล่นไซรัสด้วยเนี่ย อันนี้เราจะฮิตหรือเปล่าต้องมารอลุ้นเอานะ ช่วง stage 4ก็แพ้ไปรอบหนึ่งนะครับ แพ้ก่อนเข้า creep นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ save เลือดได้เยอะอยู่นะ ตอนนี้ก็ได้ของเพิ่มนะครับ และวันนี้ผมลองเอากุนซูใส่ให้โคโบโกะดูนะครับ เผื่อให้มันตีเร็วขึ้นนะ เพราะข้อเสียโคโบโกะมันคือมันตีช้านะครับ แล้วก็ลองใส่กุนซูให้มันดู <laughs> จะเป็นยังไงก็ลองรอดูนะครับ อันนี้ผมก็ slam เป็น Bloodthirst ให้ไซรัสไปนะ ไซรัสเราของค่อนข้างแน่นนะครับ เปิดอีกของอีกชิ้นหนึ่งนี้ผมน่าจะหยิบมาเป็นล็อตนะครับ เพราะว่าทีมผมยังไม่มีตัด heal เลยผมน่าจะเอาตัด heal มาใส่ให้ไคสะไปก่อนนะครับ ให้มันถือช่วยตัด heal ไปก่อน เพราะ carry หลักเรามันเป็นไอ้นี่นะโคโบโกะอยู่นะครับตอนนี้นะ โอเคก็ลองดูครับว่าโคโบโกะถือกุนซูมันจะเถื่อนหรือเปล่า แต่ไม่น่าจะเก่งแล้วครับ เพราะว่ามันจะตายง่ายนะ ตัวมันค่อนข้างบางนะครับ มันไม่มีของกันตายเยอะเท่าไหร่อ่ะ ในรอบนี้ก็เป็น Encounter ของเซตนะครับ เซตจะทำให้ตัวใหญ่ขึ้น ซึ่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่เลย <laughs> โอเคก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ โคโบโกะตีเร็วก็เฉยๆนะเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมมันก็ไม่ได้ตีเร็วขึ้นเท่าไหร่ มัน stack กุนซูช้าด้วยนะครับ อันนี้ผมก็น่าจะถอดออกกันหรือเปล่า รู้สึกว่าไม่ค่อย work นะ อันนี้ก็ให้คุณตะวันเขาเลือกของนะครับ ว่าจะเอาอะไร เขาเลือกเป็น item 2ชิ้นไปนะครับ อันนี้ผมน่าจะขึ้น9ไปเลยนะ เพราะผมขาดอีกแค่ไม่กี่บาทเอง ขึ้น9ไปนะครับ แล้วก็น่าจะ roll เลย roll นะครับ อันนี้น่าจะอยากได้เป็นไอกาลิโอ2ดาวนะครับ แล้วก็หาไซรัสไปด้วย เพราะผมตั้งใจจะทำไซรัส3ดาวนะครับ ให้คุณตะวันช่วยเก็บนะ โอเค นี่ก็ roll ต่อครับ ก็ได้ไคสะมา6ตัวด้วย เผลอๆนี่ได้ไคสะ3ดาวด้วยนะเนี่ย โอเค ก็ไม่รู้จะลงอะไรนะครับ ก็ลงเป็นลิงไปก่อนนะ โอเค ตอนนี้บอร์ดเราก็หน้าตาประมาณนี้ ยังไม่ได้ถอดของจากกุนซูให้นี่อีกเว้ย <laughs> จากโคโบโกะอีก โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ถอดแล้ว ถอดแล้ว โอเค เพราะมันไม่ work นะครับ ก็ต้องถอด <laughs> แล้วก็ใส่เป็นไอ้ Ink Shadow นะครับ เป็นของ protection นะ มันจะทำให้โคโบโกะเราถึกขึ้นนะ กุนซูก็เอามาให้ไคสะถือไปก่อนนะครับ บอร์ดเขาหน้าตาประมาณนี้ไปก่อนเลย ในรอบเลือก item รอบนี้ผมก็หยิบมาเป็นไซรัสนะครับไซรัสผมมีกี่ตัวแล้วก็ไม่รู้นะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าใกล้จะ3ดาวมากๆแล้วแล้วก็ scout ดูนะครับคุณไซรัสเอ้ยคุณไซรัสอะไรล่ะคุณตะวันเขาเก็บไซรัสไว้ให้ตัวหนึ่งนะตอนนี้ไซรัสผมน่าจะ3ดาวได้ตอนนี้ผมมีไซรัสอยู่7ตัวนะครับแล้วผมได้เป็นไอ้ซาย่ามาแล้วนะโอเคได้เป็นไซล่าดิเอ้ยมันชื่อซาย่าดิเออซาย่านะครับพูดผิดนะขออภัยถ้าจำชื่อผิดนะก็ลองตั้งบอร์ดเป็น4 trick shot ดูนะครับไม่รู้ว่าจะเก่งหรือเปล่าน่าจะเล่นเป็น6 bruiser น่าจะเก่งกว่าครับอันนี้ผมก็แค่น่าจะลองเฉยๆนะ ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็ลืมใส่เป็น Ink Shadow ไปด้วยนะครับโคโบโกะผมของไม่เต็มเลยนะเห็นปะเดี๋ยวผมน่าจะถอดไททันออกจากไซรัสมาให้โคโบโกะแทนนะครับแล้ว หมวกก็เอาไปใส่ให้ไซรัสนะครับเพราะไซรัสมัน damage เป็นเวทนะก่อนอันนี้เล่นไม่ทันนะครับยัง delay อยู่สมองผม ตี creep เดี๋ยวผมก็อยากจะได้ของให้ตัวแถวหลังผมนะเพราะตัวของ backline ผมมันค่อนข้างน้อยนะ ของ backline ผมมันค่อนข้างน้อยพูดแบบนี้ครับโอเคได้เป็นกาลิโอ2ดาวมานะแล้วก็ได้เป็นคิมาใส่ให้สายานะครับสายาผม2ดาวเรียบร้อยแล้วนะโลเจอนะครับอันนี้ก็ไซรัส8ตัวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอคุณตะวันส่งมานี่ก็จะเรียบร้อยเลยไซรัส3ดาวนะครับเรียบร้อยไซรัสผม3ดาวเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เล่นเป็นพอร์ต6 bruiser นะครับผมเอา story ออกนะแล้วผมส่งแอนนี่ให้คุณตะวันแล้วแอนนี่คุณตะวันก็3ดาวเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมทางขวามือนะครับ3ดาวไปแล้วนะตอนนี้ <laughs> 3ดาวพร้อมกันเลยอันนี้ผมก็ลอง position ใหม่ดูนะครับกะจะขังไอ้ไซรัสไว้นะครับเพราะว่าจะให้โคโบโกะมันฉายแสงก่อนนะครับเพราะว่าคลิปนี้มันคือคลิปของโคโบโกะนั่นเองนะ หลังจากนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วครับผมก็เลย position แบบว่าขังไซรัสไว้นะครับเพราะว่าไม่อยากให้มันออกมาก่อนนะขังไซรัสไว้นะครับให้มันออกตัวหลังสุดนะให้โคโบโกะผมฉายแสงนะครับเพราะมันคือคลิปของโคโบโกะอย่างที่บอกเลย <laughs> แต่ว่าหลังจากนี้ก็ไม่ได้มีอะไรครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงผมคุยกับคุณตะวันระหว่างเล่นเกมดูแล้วกันนะเพราะผมไม่รู้จะพากอะไรแล้วเหมือนกันนะหลังจากนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วบอร์ดเราค่อนข้างจะ strong จะจัดแล้วนะ spot เราคือค่อนข้างจะเป็นแชมป์แล้วนะครับก็รอให้ คนอื่นเขาจัดบอร์ดไปแล้วเราก็เล่นบอร์ดของเราไปนะครับขออนุญาตขังปีศาจไว้ไซรัส
อุ้ยไอ้อันนี้เรดบัฟหมัดครี <laughs> ติดครีด้วยกระโดดทับ
<laughs>
Damage 25,000
เฮ้อปีศาจทั้งคู่ได้หลุดมาแล้ว เฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมา
เพื่อนมันมาเหมือนกันโดดทับดิ
มาให้กูตบ มาให้กูตบ
นี่ damage จะ40,000 แล้ว damage 29,000
<laughs> มาให้กูตบกัน นี่มันจะทำอะไรแปลกๆวะเนี่ยออนมันจะ3นะออน5ตัว
อืม
ออน5ตัวไม่มีอะไร
ขอไม่เอานะเหี้ยอันนี้ มึงดูบางเกินอ่ะ
<laughs> นี่คือการ position แบบ
ไม่ใช่
เมตาใหม่นะครับ ใครอยากเรียนรู้มาดูได้
<laughs>
<laughs> position แบบเมตาใหม่
เอาจริงอินวอล์กเกอร์ดับเบิลหลอดเล่นได้เนี่ยกู
Invoker Dragon Lord ได้แล้วมันก็ Dragon Lord เฟกนะผมก็เคยเล่นเลยได้อยู่ไม่แย่
โดดที่หายไปเลย
การ position แบบ เมตาอินเดีย มาแล้วมึงปลดปล่อยปีศาจแล้ว คือปีศาจกูโดนยิง
มาแล้วแอนนี่ QSS
<laughs>
อืม
นี่แน่
กดยอมแน่เลย
การน้ำชาการน้ำชา
เอาชเนตเอาชเนตเอาชเนต เอาชเนตแอนนี่เอาชเนตแอนนี่ เอาชเนตแอนนี่
ไปแล้ว
สับ เอาชเนตแอนนี่กู จบแล้วลาบัดดอนแอนนี่แม่ง
เฮ้ยมันอยู่นี่มันจะทำอะไรแปลกๆวะเนี่ย มีอะไร3ดาวเหรอ
นอติรุสนอติรุสไม่น่า มันเก็บอ๋อเอ้ยยังไงลีเลียมันก็ไม่มีทางสามดาวได้หรอมันอยู่ที่กูอะ
มึงมาลอกการ position กูอะเพื่อน เห็นส่องบ่อยเหลือเกิน
ของผมเป็นแนวของบอดี้การ์ดแอนนี่กับแนวหลังเต็มไปหมด
<laughs>
ที่ไม่เล่นไก่นี่ไก่มันออกเยอะจัง <laughs> โดดทีหนึ่ง20,000
โอ้โห เฮ้ยโคตรบ้า
ลาบาดอนหมัดครี มาโดดต่อดิ ขอโดดน้อยโอ้ยอวยตาย
เซราสผมไม่ได้ทำอะไรเลย
damage 38,000
<laughs> โอ้ไม่
อันนี้ก็ยังคงเป็นลูกหลานไอ้สัตว์4 บาทที่เก่งที่สุด